ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกเห็นอยู่ตรงหน้านะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยู่บ้านกันหลายวันนะฮะเคอร์ฟิวนะคุณผู้ชมนะใช่ไหมเคอร์ฟิวแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็แค่ตอน4 ทุ่มจะถึงตี 4ค่ะแม่
นะฮะเดี๋ยวอนาคตก็ไม่รู้จะ24 ชั่วโมงจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะคุณผู้ชมนะฮะแต่ก็ต้องรับมือกันด้วยเช่นเดียวกันนะฮะก็เป็นโครงการก็เป็นของเป็นเขาเรียกว่าเป็นกฎของรัฐบาล
เป็นมาตรการที่ออกมา
มาตรการของรัฐบาลที่ออกมานะคุณผู้ชมเพื่อป้องกันโรคโควิด
ค่ะ
-19 นะฮะไม่ว่ากันนะฮะแต่อยู่บ้านทำอะไรคะไอ้ซื้อที่ของมากักตุนไอ้ของที่ซื้อมาไว้ในตู้เย็นต้องพยายามกินให้หมดไม่กินไม่หมดเดี๋ยวมันจะหมดอายุนะฮะพอกินไม่หมดพอกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆปกติกินวันละมื้อสองมื้อพอกินไปเรื่อยๆ
<laughs> ค่ะ
4-5 มื้อเป็นยังไงคะ
โอ้โหตัวเท่าโอ่งแล้วค่ะแม
อ้ว่นคุณผู้ชมนะทีนี้อ้วนไปไหนไม่ได้นะฟิตเนสก็ปิดหมดนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะฮะคุณผู้ชมสั่งแค่โซโซโนไปรับประทานนะก่อนอาหารทุกมื้อที่คุณจะเอาเข้าปากนะฮะง่ายๆเลยโซโซโนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีอย.นะฮะแล้วก็คิดค้นแล้วก็หาสูตรโดยนะฮะนักวิทยาศาสตร์แล้วก็พี่ขวัญพี่ลมหลินเขาเป็นคนเลือกสูตรเองเลยนะฮะเขารับประทานเองภายในครอบครัวของเขานะเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องไขมันพอกตับแล้วเขาอยากจะต้องลดน้ำหนักให้มันผอมเพราะคุณหมอสั่งว่าต้องผอมนะฮะเขาก็เลยคิดค้นตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยความที่คิดเองจ่ายเงินเองก็เลยใช้แต่ของดีของแพงเอามาใส่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดก็คือพอมันใส่ปั๊บเนี่ยเธอมีความรู้สึกว่าเธอออกกำลังกายด้วยรับประทานอาหารครบ5หมู่ด้วยแล้วก็รับประทานอาหารครบทุกมื้อด้วยแต่ก่อนรับประทานอาหารเธอรับประทานโซโซโน่ด้วยเกิดจากตัวเธอก่อนก็น้ำหนักก็ลงไปเยอะและลูกชายของเธอจาก103โลเหลือ60กิโลกรัมนะคุณผู้ชมนะฮะปัจจุบันนี้เธอก็เลยทำมาขายเองภายในครอบครัวของเธอเองนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โห
call center ไม่ต้องเพราะเธอรับสายเองพร้อมโปรโมชั่นของเธอเองค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนจำนวน3กล่องแถมฟรีทันทีค่ะ1กล่องในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะที่เบอร์ 0911199444 ย้ำอีกรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
อยู่ที่บ้านนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมหยิบไปนะครับหยิบโทรศัพท์มือถือหยิบโทรศัพท์บ้านนะฮะ0911199444 ไม่มี call center เพราะว่าเธอไม่ใช้นะเธอรับสายเองนะฮะ
อืม
เธอรับสายเองคุณผู้ชมต่อรองกับเธอได้เลยนะว่าอยากจะได้กี่กล่องพร้อมโปรยังไงบ้างถ้าซื้อกล่องนึงนะมันก็ได้ราคาหลักร้อยแต่มันก็จะไม่คุ้มนะฮะเพราะว่าบางทีกำลังกินกินอยู่มันเพื่อนอย่างหลายคนเนี่ยเพื่อนพี่เต๋าหลายคนเนี่ยเขาบอกว่ากำลังแบบว่า
ค่ะ
แต่ซื้อมากล่องเดียว
ลงมาแล้ว อ๋อ
สินค้าหมด
แล้วเป็นไงคะ
มันขายดีไงยอดซื้อซ้ำเขาสูงพอยอดซื้อซ้ำเขาสูงเขาต้องรอผลิตแต่คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยไปพร้อมโปรโมชั่นนะคุณโทรไปได้เลยไม่ใช่
อ๋อ
call center แต่เป็นขวัญพี่ลมหลินรับสายหมดเลยนะฮะอ่ะรีบโทรไปนะฮะ
ค่ะ
0911199444 นะฮะสงกรานต์อวดกับข้าวมื้อใหญ่เพราะช่วงนี้คนพักอยู่บ้านกันหมดนะฮะฝีมือแมท ภีรนีย์ไม่วายเจอดราม่าอีกแล้ว
ก็โชว์หวานอย่างต่อเนื่องเลยนะสำหรับคู่นี้คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสงกรานต์เองก็เคยลงภาพก๋วยเตี๋ยวฝีมือของหวานใจคุณแมทภีรนีย์นะคะที่ลงมือทำเองกับมือเลยแล้วก็ฝีมือดีด้วยจนคุณสงกรานต์เนี่ยต้องชมออกสื่อแล้วก็มีหลายคนนะคะออกมาแสดงความคิดเห็นบอกโอ๊ยอิจฉาสงกรานต์จังเลยมีแฟนเป็นแม่ศรีเรือนแล้วอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาคุณสงกรานต์ก็สาดความหวานต่อเนื่องค่ะด้วยการอวดฝีมือการทำอาหารของคุณแมทอีกครั้งหนึ่งคราวนี้เป็นฝีมือการทำกับข้าวมื้อใหญ่ชุดใหญ่จัดเต็มแต่ว่าคุณสงกรานต์เนี่ยก็ติดแฮชแท็กชื่อคุณแมทออกสื่อเหมือนเดิมนะคะทีนี้เนี่ยพอจะมีโมเมนต์หวานๆแบบคู่อื่นเขาก็ไม่วายมีดราม่าตามมาอีกแล้วเพราะว่ามีชาวเน็ตที่เขาเข้ามาประชดประชันคุณสงกรานต์แซะเรื่องคุณแมททำกับข้าวเก่งลงท้ายบอกว่าหยอกๆจนคุณสงกรานต์ต้องตอบกลับบอกว่าเจริญพรนะคือก็มีหลายคนออกมาคอมเมนต์บ้างว่าไข่ดาวทำไมรูปร่างหน้าตามันไม่สวยผักบุ้งเนี่ยยาวเกินไปจะติดคอไหมในทำนองแบบนี้นะคะ
อ๋อ เอานะเขากินกันเองนะคะไม่เกี่ยวกับเรานะคุณผู้ชมนะฮะเขาจะติดคอของเขาก็ไม่เป็นไรค่ะพี่ม้าออนภานะคะหลังจากที่เธอโดนพายุในโซเชียลถล่มหนักเลยนะคะงานนี้เขาบอกช่วงนี้พี่ม้าเครียดเลยนะแต่ว่าตอนหลังคุณแม่ก็เริ่มทำใจได้แล้วนะตอนหลังมาเปิดใจไม่อยากเมาส์คนอื่นเพราะทำเพราะหน้าที่รับเคยฉากกับชมพู่อารยาแล้วก็ไม่รับผิดชอบด้วย
ค่ะ ค่ะพี่ม้าอรนภานะคะออกมาเปิดใจในรายการตีสิบเดย์ค่ะก็ออกมาเปิดเผยความรู้สึกนะคะกับฉายาผู้กุมความลับของวงการบันเทิงว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยากเป็นเลยนะคนที่เป็นข่าวเมาส์มอยเรื่องคนอื่นเนี่ยแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานต้องเป็นพิธีกรเล่าข่าวเมาส์แล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยมโนหรือว่านั่งเทียนคิดเอาเองนะคะทุกอย่างมันมีมูลก็เลยพูดได้แล้วก็ด้วยนิสัยที่ปากร้ายพูดตรงไปตรงมาเคยทำเอาตัวท็อปของวงการเนี่ยอย่างคุณชมพู่อารยาไม่พูดมาด้วยแล้วเพราะว่าเคยไปพูดตรงๆว่าคุณชมพู่เนี่ยไม่มีความรับผิดชอบคือพี่มาก็เล่าย้อนไปว่าตอนนั้นเนี่ยก็หลายปีมาแล้วล่ะนานมาแล้วตอนนั้นชมพู่ดังมากๆแล้วคือพี่มาเนี่ยต้องไปแต่งหน้าให้กับคุณชมพู่เป็นงานโฆษณาเครื่องสำอางเกี่ยวกับสกินแคร์พอไปเห็นหน้าชมพู่ปุ๊บถึงกับอารมณ์ขึ้นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยชมพู่ใต้ตาดำมากแล้วก็คือจะมาโฆษณาผิวนะทำไมหล่อนปล่อยตัวแบบนี้ทำไมไม่ดูแลตัวเองไม่ใช่ว่าเป็นนางแบบแล้วจะทำอะไรก็ได้พอถึงเวลาจะมาให้ฉันแต่งหน้ากลบนู่นกลบนี่สมัยก่อนรีทัชอะไรก็ไม่มีอย่ามาผลักภาระให้กับคนอื่นแบบนี้ก็เลยทำเอาเนี่ยคุณชมพู่เคยไม่กล้าแล้วก็ไม่พูดมาด้วยเป็นเวลานานนะคะพี่มาก็บอกว่าเนี่ยแหละก็เป็นตัวตนของเขาจริงๆเขาก็ไม่อยากได้จะเป็นแบบนี้เลย
นะฮะพี่ม้านี่ก่อนหน้านี้นะฮะก่อนหน้านี้ก็หลายเรื่องนะคุณแม่โดนไปหลายเรื่องเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งมีบางเรื่องนะฮะซึ่งมีบางเรื่องเป็นเรื่องจริงนะที่คุณแม่พูด
อ๋อ
แต่ก็โดนโซเชียลถล่ม
ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้เป็นอะไรคุณแม่เป็นอะไรกับโซเชียลไม่รู้คนในโซเชียลไม่ค่อยชอบคุณแม่
ไม่ค่อยชอบแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อด้วยเหรอคะ
ไม่ค่อยเชื่อคุณแม่ไม่ค่อยชอบคุณแม่แต่ที่คุณแม่พูดมาเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับนางเอกท่านหนึ่ง อันนั้นคือเรื่องจริง
ที่เราเคยพูดกันเหรอ
ไม่ใช่
ไม่เหรอ
เราไม่ขอพูดถึงว่าเราเคยพูดหรือเราไม่เคยพูด
อ่า
เราจะไม่พูดถึงนางเอกคนนั้นว่าเราเคยพูดหรือเราไม่เคยพูดแต่เรื่องหนึ่งที่คุณแม่เคยพูดเกี่ยวกับนางเอกท่านหนึ่ง
โอเค ค่ะแม่ อืม
อันนั้นเรื่องจริงนะ
อุ๊ยจริงเหรอ
อันนั้นเรื่องจริงนะ
ใครอ่ะ
นางเอกท่านนี้เขาเก่ง
ค่ะ
เขาสามารถทำให้คนเชื่อเขาได้ว่าเขาเป็นคน
คือแม่จะบอกว่าเขาตบตาเก่งเหรอ
ใส ประมาณนั้น
อุ๊ย
นะฮะ ชาวเน็ตรุมจวกนะเสกการนะฮะจัดปาร์ตี้วันเกิดรวมญาตินะไม่เว้นระยะห่างเสี่ยงโควิด
<laughs>
-19 ฮะ
โอ้โห เจอชาวเน็ตเข้าไปรุมยับเลยค่ะ หลังจากที่ทางเพจ Luster Entertainment นะคะ ไปแชร์ภาพ
อันนี้จัดหน้าบ้าน
การจัดปาร์ตี้ใช่ท่ามกลางวันเกิดของลูกๆนะคะ น้องเสือแล้วก็น้องลอนดอนนะคะ ที่จัดขึ้นวันที่ 3 เมษาแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยวิกฤตของโควิด -19 เขาก็รณรงค์นะคะ ไม่ให้แบบว่าไปปาร์ตี้แล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วย ทีนี้เนี่ยก็มีผู้ใช้ Facebook นะเข้ามาต่อว่าการกระทำของคุณเสกว่าย้อนแย้งเหลือเกิน เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยร็อกเกอร์คนนี้เนี่ยได้โพสต์เชิญชวนแฟนๆร่วมกันป้องกันการที่จะเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ด้วยการใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือที่สำคัญที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงจากการเข้าไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงรวมถึงการทำตามคำแนะนำจากส่วนต่างๆทำให้ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนๆแต่สุดท้ายทำไมเสกโลโซเนี่ยกลับมาจัดงานปาร์ตี้รวมตัวแบบนี้
โอ้นะฮะก็เดี๋ยวก็ไปถามกันเองเดี๋ยวแกคงจะด่าให้นะฮะ
ค่ะ
อ่ะโซเชียลเดือดหนักนะแฮชแท็กหมากปริญนะฮะพุ่งปรี๊ดเลยนะฮะหลังโพสต์ถึงนะฮะโควิดฮีโร่ดราม่านะฮะถล่มยับเลยฮะ
คนนี้ออกมาโพสต์ทีไรก็เจอดราม่าทุกทีเลยนะคะสำหรับคุณหมากปริญค่ะที่ล่าสุดเนี่ยเขาไปโพสต์คำคมที่เขาเนี่ยจริงๆมันเป็นคำคมภาษาอังกฤษแต่ว่าเขาเนี่ยเอาบทความนี้มาแปลร่วมกับแฟนสาวนะคะหวานใจคุณคิมเบอรี่ทีนี้พอแปลเนื้อหาจากบทความนี้ออกมาแล้วเนี่ยมันหลายๆคนก็ไปตีความว่าลักษณะการมองจากบทความนี้เนี่ยเหมือนกับว่าคุณหมากไปมองว่าโควิด -19 เป็นเหมือนฮีโร่ที่เกิดขึ้นมาเพื่อเตือนมนุษย์แล้วก็ทำให้โลกสะอาดขึ้นปรากฏว่าโลกโซเชียลออกมาวิพากษ์วิจารณ์เดือดหนักเลยค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคือคนก็ล้มป่วยจำนวนเยอะแล้วก็มีผู้คนที่ยากลำบากบุคลากรทางการแพทย์หมอก็ลำบากหมดเลยทำไมอยู่ดีๆมาชื่นชมว่าโควิดเหมือนกับเป็นฮีโร่นะคะแล้วก็ยังวิพากษ์วิจารณ์ว่าอยู่ดีๆจะมารักโลกนี่คือมันย้อนแย้งมากเลยเพราะว่ารูปต่างๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนเข้าไปดูใน Instagram ย้อนไปว่า2คนนี้เนี่ยเขาเคยโพสต์รูปตอนที่เหมือนกำลังนั่งกินชาบูอะไรประมาณนี้แม่แล้วคือถาดที่รองเนี่ยมันเป็นเหมือนกับโฟมอ่ะ
อ่าฮะ
มันก็ดูย้อนแย้งไงว่าเอ้ารักโลกเนี่ยทำไมถึงมาใส่ภาชนะแบบนี้
ก็คือทำลายสิ่งแวดล้อม
ใช่
ทำลายสิ่งแวดล้อมการใช้โฟมเขางดใช้โฟมมานานแล้วนะคะคนไทยเขาจะไม่ใช้โฟมเขาจะใช้เป็นพวกถ้วยชามรีไซเคิลนะฮะ
มัน เออ อ่า ใช่ก็เลยโดน
กระดาษรีไซเคิลแต่ว่าน้องหมากกับน้องคิมเขาใช้โฟมใช่ไหมฮะ
เนี่ยเต็มเลยค่ะแม่
พอใช้เสร็จก็เอามาล้างหน้าหรือเปล่าโฟมล้างหน้าเอาคนละโฟมนะฮะ
อุ้ย <chuckles> คนละโฟมค่ะแม่ค่ะ
หมากปริญตอนนี้ทำอะไรก็ผิดหมดนะคะชั่วโมงนี้นะฮะ
<chuckles> ค่ะแม่
เพราะว่า
คือโพสต์อะไรนิดหน่อยก็ผิดแล้วเนาะ
ผิดหมดแล้วค่ะตอนนี้นะฮะอยู่ยากแล้วนะฮะอ่ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะโซโซโนนะฮะผลิตภัณฑ์
ค่ะ
by ขวัญพิรมหลินนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนจำนวน3กล่องแถมฟรีทันทีค่ะ1กล่องในราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นสนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์ 0911199444 ย้ำอีกรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะใครที่เปิดไปใน Facebook หรือไปไหนๆก็แล้วแต่จะเจอแต่เพลงนี้นะฮะเจนนุ่นโบนะฮะซุปเปอร์วาเลนไทน์ฮิตกันมากเลยทั้งๆที่เป็นเพลงเก่าเกือบ10
ค่ะ
ปีแล้วนะฮะทำไมถึงกลับมาฮิตอีกจะเกิดเพราะอะไรต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ